นายศิริรัตน์ชุมอุปการผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยนางสุกัญญาชุมอุปการ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์นำส่วนราชการร่วมโครงการผู้ว่าพาเยี่ยมบ้าน วัด โรงเรียน ที่วัดปางสวรรค์ตำบลชุมตาบงอำเภอชุมตาบงจังหวัดนครสวรรค์ โดยได้ร่วมกันทำบุญเลี้ยงอาหารเพลพระ และเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์ได้มอบชุดสุขอนามัยให้กับผู้สูงอายุในชุมชนที่มาร่วมทำบุญ เพื่อเป็นการส่งเสริมสุขภาพอนามัยและพัฒนาคุณภาพชีวิต จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนปางสวรรค์ โดยได้เยี่ยมชมนิทรรศการจากโรงเรียนต่างๆในพื้นที่อำเภอชุมตาบง และได้มอบอุปกรณ์กีฬาพร้อมชุดกระเป๋าอุปกรณ์การเรียนให้กับนักเรียนชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่สามที่มีผลการเรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์จำนวนสิบคน ทั้งนี้โครงการผู้ว่าพาเยี่ยมบ้านวัดโรงเรียนวันพระจะเป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้พุทธศาสนิกชนได้ทำบุญฟังธรรมในวันพระและเป็นการส่งเสริมการขับเคลื่อนงานวัฒนธรรมสู่ชุมชนให้มีคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์